วันนี้จะพามา ชมสวนหลังบ้านนะครับ ปลูกพริกเอาไว้ เป็นไงเป็นไง นี่ โอ้โห งามงาม พริกแพงมากช่วงนี้ กิโลละตั้ง200 250นั่นโอ้โหดูดิ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชมช่อง sansfly TV ทุกคนกันนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มาทำวิธีกำจัดแมลงวันทองอะไรให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าใครสนใจเกี่ยวกับการกำจัดแมลงวันทองแมลงวันพริกอะไรเงี้ยครับ ไปดูได้นะครับในคลิปเก่าๆของช่องนะครับ ผมมีเยอะเลย สามารถเข้าไปไล่ดูได้เลยนะครับ ทุกชนิดของแมลงวันผลไม้ในประเทศไทยที่เจอ ผมทำไว้ลงไว้หมดแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของข้อแตกต่าง ความแตกต่างระหว่างแมลงวันพริกกับแมลงวันทองนะครับ แบบ ชนิดที่ว่า ถ้าดูจบคลิปนี้แล้วเนี่ย สามารถแยกออกได้เลยนะครับ ว่าตัวไหนแมลงวันพริก ตัวไหนแมลงวันทองนะครับ มันเป็นวิธีดูที่ง่ายที่สุดนะครับ วันนี้ผมก็จะ พาเพื่อนๆนะครับ มาทำตามนะครับ ที่ทุกคนสามารถทำได้และแน่นอนเลยนะครับ ว่าการแยกชนิดของแมลงวันผลไม้เนี่ยทำยังไงก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เราต้องมี นี่ โทรศัพท์มือถือที่มีกล้องนะ ถ้าเป็น รุ่นที่มันถ่ายได้ชัดๆหน่อยนะครับ ยิ่งดีเลยนะครับ เอาไว้ถ่าย รูปของแมลงนะครับ ตัวของแมลงวันเนี่ย เสร็จแล้ว ต่อไปต้องมีอะไร นี่เลย <laughs> แมลงไง ไปเก็บแมลงนะครับ แมลงที่มันอยู่ในขวดกับดักอะ ที่เราเอาเมทิลยูจีนอลไปล่อ หรือว่าเอาอะไรไปล่อก็ตามเนี่ย เราไปเก็บ แมลงนะครับ หรือว่าจะถ่ายรูปมันก็ได้นะครับ สิ่งสำคัญคือต้องถ่ายรูปมันให้ชัดนะครับ สำคัญมากๆเลยนะครับ เรื่องของรูปเนี่ยย้ำเลย คือถ้าเราไม่มีรูปมันเนี่ย เราจะไปเพ่ง ดูแมลงเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ ตาเหล่เลยนะครับ <laughs> เพราะว่าตัวมันเล็กมาก เสร็จแล้วรายละเอียดที่วันนี้ผมจะให้ดูเนี่ย มันเป็นรายละเอียดที่ มี2อย่างที่สำคัญนะครับ ก็คือต้องการให้ดู ปีกและก้นนะครับ ของแมลงวันผลไม้ตัวนั้นนะครับ
เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ข้อมูลที่ทุกคนจะได้ฟังนี่นะครับ ผมนำมาจากนะครับคู่มือแมลงวันผลไม้และการป้องกันกำจัดของกรมวิชาการเกษตร ก่อนอื่นเรามาเริ่มต้นดูปีกของแมลงวันทองก่อนนะครับ ปีกของแมลงวันทองนะครับที่ทุกคน เคยเจอกันบ่อยๆนะครับ เซลล์ BC และ C ไม่มี costal band บรรจบกับเส้น R2+3 แคบและเป็นแถบยาวสีดำถึงเส้น R4+5 ถ้าเพื่อนๆดูไม่ทันหรือว่าฟังไม่ทันนะครับ สามารถไปดูที่ลิงก์นะครับ ผมจะใส่เอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ มันจะเป็นลิงก์ของ Facebook นะครับ แมลงวันผลไม้เหยื่อโปรตีน สามารถเข้าไปดูภาพนิ่งของรายละเอียดที่ผมได้ลงไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูปีกของแมลงวันพริกกันนะครับ ปีกของแมลงวันพริกเซลล์ BC และ C ใส costal band คุมทับเส้น R2+3 และขยายเป็นจุดขนาดเล็กพาดเส้น R4+5 ซึ่งเป็นลักษณะสำคัญในการใช้จำแนกชนิดของแมลงวันพริก ต่อไปเรามาดู ลักษณะของก้นนะครับ หรือว่าท้องนะครับ ของแมลงวันทองนะครับ ท้องป้องที่ 3 ถึง 5 มีเส้นตัดเป็นรูปตัว T สีดำ เส้นกลางตามยาวจะแคบ และที่มุมป้อง ที่ 4 และ 5 มีจุดเล็กๆ สีดำ ซึ่งถ้าให้พูดกันง่ายๆนะครับ ก็คือก้นของแมลงวันทองจะมีเส้นตัดเป็นรูปตัว T สีดำนั่นเอง ทีนี้เรามาดูท้องหรือว่าก้นของแมลงวันพริกกันนะครับ ท้องป้องที่ 3 ถึง 5 มีลักษณะเหมือนกันกับแมลงวันทอง และไม่มีเส้นตัดเป็นรูปตัว T สีดำนะครับ นี่คือส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับ ท้องมีสีน้ำตาลอมส้มนะครับ ผมว่าก้นของแมลงวันพริกเนี่ยสามารถแยกได้ออกง่ายมากๆนะครับ กับแมลงวันทอง เพราะว่ามันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันชัดๆ ระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ ก็คือแมลงวันทองกับแมลงวันพริกนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันไม่เหมือนกันเลย รายละเอียดพวกนี้ต้องถ่ายด้วยกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วขยายดูนะครับ ถึงจะเห็นรายละเอียดได้ชัดเจน ไม่สามารถใช้ตาเปล่าดูได้นะครับ เพราะว่าสายตาบางคนอาจจะมองไม่ชัดเจนนะครับ
เป็นไงบ้างครับ ยากไหมครับ การดูข้อแตกต่างระหว่างแมลงวันทองกับแมลงวันพริก มีแค่2อย่างเองที่อยากให้ดูคือปีกและก้นนะครับ เมื่อได้ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ ผมรับรองเลยนะครับว่า เราจะไม่โดน
ร้านขายยาฆ่าแมลงหรือใครก็ตามเนี่ย มาหลอกเราได้อีกเลยนะครับ ว่าตัวไหนเป็นแมลงวันทองตัวไหนเป็นแมลงวันพริกนะครับ แล้ว สิ่งที่เราไปซื้อมาใช้เนี่ย มันได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ย วัดกันได้เลยนะครับ ว่า ไอ้ตัวที่ล่อเข้ามาเนี่ย ถ้าสมมุติเราปลูกพริก มันจะต้องได้แมลงวันพริกนะครับ มันถึงจะเรียกว่าได้ผลนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ อยากให้แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพราะว่าความรู้นี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกพริกนะ โอเค ยังไงก็คอยติดตามชมคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube sansfly TV นะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ